เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอล กำแพงคนใหม่ในทัพปืน ริคาโด คาราฟิออรี่ แฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลคงชื่นมื่นไปไม่น้อย หลังจากที่สโมสรเปิดตัวนักเตะรายที่สองในซัมเมอร์นี้ อย่างริคาโด คาราฟิออรี่กองหลังทีมชาติอิตาลีของสโมสรโบโลญญาที่เขามีส่วนสำคัญ พาทีมสร้างประวัติศาสตร์ คว้าโควต้าไปสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลคว้าตัวเข้ามาได้ เพิ่งจะได้รับการพูดถึงและจับตามองไปอย่างมากในศึกยูโรที่เพิ่งผ่านพ้นไป ที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมกับแอลเบเนีย และน่าเสียดายที่ทีมอาซูรี่ไม่สามารถไปได้ไกลเกินกว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หลังพ่ายให้กับสวิตเซอร์แลนด์อย่างเจ็บปวด และคาราฟิโอลี่ที่โดนสองใบเหลืองในรอบแบ่งกลุ่มทำให้เจ้าตัวไม่มีส่วนร่วมในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอย่างน่าเสียดาย ทันทีที่จบทัวร์นาเมนต์ชื่อของอดีตเด็กฝึกของโรม่าที่ต้องไปเติบโตฝึกปรือฝีเท้าที่ เอฟ ซี บาเซิลและมีโอกาสกลับสู่เซเรียอากับโบโลญญาที่มีกุนซือหนุ่มไฟแรงอย่างเตียโก้มอตตาคุมทีม และเป็นมอตตาที่ดึงศักยภาพของคาราฟิโอลี่อย่างขั้นสุดทำให้เขามีส่วนพาสโมสรโบโลญญาไปสู้ศึกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเอง ริคาโดทำได้ทุกอย่างเพราะเขามีความกล้าหาญเขาเชื่อมั่นในตัวเอง ผมจำได้ว่าตอนที่เขาย้ายมาร่วมทีม เขาเล่นเป็นฟูลแบ็กและเซนเตอร์แบ็กในแนวรับสามคน เราพยายามเสนอสิ่งต่างๆให้เขาออกไปเล็กน้อย ผมต้องคอยกดดันเขาและผ่อนคลายเขาบ้างในเวลาเดียวกัน เพราะเขาจะมีฟอร์มการเล่นและทิศทางการเล่นที่ดีที่อยู่ในสนาม เป็นอดีตเจ้านายของคาราฟิโอลี่ที่ย้ายไปคุมม้าลายยูเวนตุสให้สัมภาษณ์ถึงอดีตลูกทีมรักของเขาทำให้การมาของริคาโด คาราฟิโอลี่จะเข้ามาเติมเต็มความแข็งแกร่งในเกมรับกับทัพปืนใหญ่ที่ในฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบลงไปอาร์เซนอลเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกที่ ยี่สิบเก้า ประตู และเป็นมิเกล อาร์เตต้าจะสามารถพลิกแพลงแท็กติกได้มากมายขึ้น เพราะการมาของคาราฟิโอลี่นั่นเอง เขาสามารถเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กฝั่งซ้าย และปราการหลังตัวกลาง ทำให้แนวรับของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลดูแน่นปึกขึ้นมาทันที และเจ้าตัวยังโพสต์ข้อความส่วนตัวใน X ส่วนตัวว่าเขาอยากลงเล่นในเอมิเรตสเตเดียมแบบอดใจรอไม่ไหวแล้ว ยิ่งมิเกล อาร์เตต้าออกมาเปิดเผยถึงความกระตือรือร้นของกองหลังทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบสอง ปี ใจความว่าผมได้พูดคุยกับเขาหนึ่งหรือสองครั้งเอง และผมไม่แน่ใจว่าเราจะคว้าตัวเขามาได้ไหม เขาตอบผมว่าเขาพร้อมแล้ว และเขาเก็บกระเป๋าพร้อมเดินทางสู่อาร์เซนอลทันที และนั่นแหละคือคำพูดของเขา น่าติดตามอย่างมากที่ทีมหลังบ้านของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มีทั้งวิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากาเยส เบนไวท์ ยูเลียนทิมเบอร์ จะสร้างความหวาดกลัวให้แนวรุกคู่แข่งได้ดีแค่ไหนกัน และคาราฟิโอลี่ที่ดูละม้ายคล้ายตำนานของทีมชาติอิตาลี อย่างรุ่นพี่อย่างเปาโลมาดินีจะสามารถเดินตามรอยเท้าตำนานได้ดีแค่ไหน ก็ต้องติดตามดูฟอร์มของเขา ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงกันนะครับ ยินดีกับแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเจ้าของหมายเลข สามสิบสาม คนใหม่ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ ฝากติดตามช่องเด็กยกน้ำลูกหนังไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ